สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ จะมีในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ในส่วนของ การเงินนะคะ มองว่า ชาวราศีตุลนะคะ จะได้รับในส่วนของคนที่รัก คนที่เอ็นดู คนที่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ เขาคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ คอยดูแลนะคะ ดังนั้นมองว่าเรื่องของการเงินของคุณสบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เงินก็คือไม่เดือดร้อนนะคะ มีกินมีใช้ตลอดนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าจะต้องใช้ในเรื่องของการติดต่อ การสื่อสาร การพูดคุยเยอะขึ้นกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็เยอะขึ้นกว่าในส่วนของทุกเดือน มองว่าการงานจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนย้ายต่างๆ มองว่าดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยก็สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วอะค่ะ ก็มองว่าเป็นการศึกษา การรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะอาจจะต้องมีในเรื่องของการย้ายที่อยู่ตามแฟนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ รวมถึงท่านที่ยังไม่มีเพิ่งก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเจอนะคะ คนใหม่ๆให้คุณศึกษาให้คุณรู้จักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่า ตัวคุณนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสบาย มีในส่วนของใช้ชีวิตแบบชิลๆเลยด้วยซ้ำอะค่ะ ในส่วนของชาวราศีตุลโหดังนั้นจริงๆชาวราศีตุลเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่คุณมองว่ามีความสุขนะคะ จะมีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนแปลงไปกับที่ทำงานของคนรักก็ได้ รวมถึงในส่วนของ การงานของคุณก็ได้ค่ะ ก็อาจจะต้องมีการย้าย นะคะ มีการคุย มีการติดต่อสื่อสาร รวมถึงอาจจะไปในส่วนของต่างประเทศยังไปได้เลยนะคะอ่าดังนั้นก็คือมองว่าชาวราศีตุลเป็นช่วงที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีเงินมีทองสบายค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของ Facebook นะคะ เพจดูดวงผึ้งน้อย แล้วก็ในส่วนของคลิป YouTube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ชาวราศีตุลเพิ่งมองว่าดีมากเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ